ตอนนี้นะครับผมช่อง Krunan Channel นะครับซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมได้นำเอาหนังสือ Smile นะครับ มาสอนให้แล้วนะครับผมลงในช่องนะครับตั้งแต่ชั้นป .1 จนถึงชั้นป .6 เลยนะครับและก็ชั้นละ 2 เล่มนะครับผมก็คือเล่มที่เป็น Students Book นะครับก็คือเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่เป็น Work Book นะครับคือเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับลูกๆนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปติดตามไปดูได้เลยนะครับผมคุณครูจะสอนให้ตั้งแต่หน้าแรกจนจบเล่มเลยนะครับผมมาเรียนกันต่อหน้า 64 เลยครับผมนะครับนะไปเร็วเลยนั่นก็คือใกล้จะจบเล่มแล้วนะครับเขาก็เลยให้ language focus นะครับนะก็คือมาโฟกัสภาษา นะครับ ก็คือหลักไวยากรณ์นั่นเอง หลักไวยากรณ์อันแรกนะครับก็คือ question word นะครับนะก็คือ question with WH นะครับก็เรียกว่าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH หรือว่าเรียกว่า question word นะครับนะหรือเรียกว่า WH question นะครับนะในภาษาอังกฤษ เขามีตัวอย่างมาให้ 6 ประโยคนะครับคือประโยคแรกนะครับ he นะครับเขา she หล่อน look like นะครับคุณครูสอนมาแล้วนะครับนักเรียนคงจะเข้าใจนะครับนะ look คู่กับ like เมื่อไหร่นะครับให้แปลว่ามีลักษณะรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับนะ เขาและหล่อนนั้นมีรูปร่างลักษณะหน้าตา what อะไรในที่นี้คืออย่างไรนั่นเองนะครับ does ไม่ต้องแปลนะครับนี่คือคำแปลของข้อหนึ่งนะ พอข้อที่2นะครับ what do tigers eat นะครับ ก็คือเสือนะครับกินอะไรนะครับดูไม่ต้องแปลนะ แล้วก็ where do tigers live นะครับเสือนะครับอาศัยอยู่ที่ไหนดูตรงนี้ให้ดีนะครับนะ tiger เติม s เป็นพหูพจน์นะครับใช้กับ verb to do ใช้คำว่า do แต่พอมาตรงนี้นะครับความหมายถามเหมือนกันเลยนะครับนะ where does a tiger live นะครับถ้าเสือตัวเดียวนะครับใส่ a เข้าไปตัด s ออกนะครับนะแล้วใส่คำว่า does นะครับและหลัง does ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ live เฉยๆเหมือนกัน นะครับ ข้อที่ 5 นะครับ when do tigers sleep นะครับนะ tiger เติม s นะครับก็ต้องคู่กับ do เสือนอนเมื่อไหร่นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ where is he or she doing นะครับแปลว่าหล่อนหรือเขาเขาหรือหล่อนนะครับกำลังทำ what อะไรนะครับตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับหล่อนหรือเขากำลังทำอะไร โอเคนะครับนี่คือหลักของ WH question นะครับนะ คุณครูสอนสั้นๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะถ้านักเรียนต้องการความรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับนะเรื่องการใช้ WH question นะครับ หรือติดตามการสอนของครูอภินันท์ไปเรื่อยๆก็จะได้เห็นเรื่อยๆนะครับนะ ต่อไปนะครับคือ question with how นะครับ how ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน WH question นะครับทั้งที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว W ก็ตามนะครับนะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย how นะครับ ถ้า how many นะครับต้องตามมาด้วยคำนามที่นับได้พหูพจน์นะครับ ก็คือ toe เติม s แปลว่านิ้วเท้านะครับ แปลว่าคุณมีนิ้วเท้ากี่นิ้วนะครับนะ Have you got Have you got แปลว่าคุณมีนะครับ คุณมีนิ้วเท้ากี่นิ้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ how ตามด้วยคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าคุณสูงเท่าไหร่นะครับ อย่าไปแปลว่าคุณสูงอย่างไรนะครับนะ how tall คุณสูงเท่าไหร่ How tall is he นะครับ เขาผู้ชายคนนั้นสูงเท่าไหร่นะครับ How much นะครับ แปลว่าราคาเท่าไหร่นะครับนะ How much does it cost? Cost นะครับ แปลว่าคิดราคา it แปลว่ามันคิดราคาเท่าไหร่ ก็คือมันราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับนะ หรือว่าราคาเท่าไหร่ตัดมันออกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับนะ เวลาแปลเป็นไทย ไปต่อนะครับ นั่นก็คือหลักการใช้ verb to do นะครับผมก็คือมีคำว่า do และคำว่า does 2ตัวนะครับ did ก็ไม่ได้นำมาสอนไม่เป็นไรนะครับ เอาตามหนังสือ Does Tom play football นะครับผม แปลว่าทอมเล่นฟุตบอลใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ yes he does นะครับ ถ้า no ก็ no he doesn't ตรงนี้คุณครูจะเสริมเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราจะถามว่าคนนั้นคนนี้นะครับ สามารถเล่นฟุตบอลได้หรือไม่นะครับนะ ให้เอา does มาขึ้นหน้าประโยคนะครับ ในกรณีที่ต้องการถามเป็น present simple นะครับนะ นักเรียนฟังอย่างนี้คงจะเข้าใจนะครับ ไม่ได้ถามเป็นอดีตนะครับ ถ้าถามเป็นอดีตก็เอา did ขึ้นหน้านะครับ Did Tom play football นะครับ yesterday นะครับ Did Tom play football yesterday นะครับ ทอมเล่นฟุตบอลเมื่อวานใช่หรือไม่นะครับนะแปลว่าอย่างนั้น แต่ในที่นี้ขอให้เอา do กับ does นะครับ แล้วทำไมต้องใช้ does ครับหนึ่งนะครับนะที่ใช้ does เพราะทอมเป็นเอกพจน์นะครับทอมก็คือ he นะครับ he ต้องคู่กับ does เท่านั้นนะครับนะคู่กับ do ไม่ได้สองนะครับทำไมต้องเอา verb to do เอา verb to be มาได้ไหมตรงนี้เป็น is ได้ไหมนะครับเป็น is อย่างนี้ได้ไหมนะครับ is นะครับนะถ้าคนเก่งไวยากรณ์นะครับ is Tom นะครับ play ต้องเป็น playing นะครับนะ Is Tom playing football แปลว่าทอมกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ใช่หรือไม่ แต่ในเมื่อเป็น play เฉยๆ is ผิดนะครับนะ และถ้าเอา has ได้ไหมนะครับ has นะครับ has ได้ไหมนะครับ ถ้าเอา has นะครับ Tom play ต้องเติม ed นะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ นี่คุณครูสอนเพิ่มเติมให้นะ ดังนั้นเมื่อ play เป็นช่องหนึ่ง has ก็ใช้ไม่ได้ครับ ก็ได้แต่ does อย่างเดียว นะครับ does กับ did นะครับนะ หรือ can นะครับ บอกเสริมเพิ่มเติมให้เลยนะครับนะ ได้หลายตัวนะครับนะ ไม่ใช่ได้เฉพาะ does อย่างเดียวนะครับนะ did ก็ได้นะครับนะ can ก็ได้นะครับนะ แต่ว่าเขาให้เรากำลังเรียนเรื่อง do และ does สองตัวนะครับ เอา can ก็ได้นะครับ can could will would อะไรได้หมดนะครับนะ นี่คุณครูสอนหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมให้เลย แต่ตอนนี้ขอให้ตอบ do กับ does เราตอบ does นะครับนะ Does Tom play football นะครับ ทอมเล่นฟุตบอลใช่หรือไม่นะครับ Yes, he does. No, he doesn't. หรือตรงนี้นะครับนะ he or she like he หรือ she นะครับ เป็นเอกพจน์บทที่ 3 นะครับ เป็น present simple นะครับ he she it 3 ตัวนี้นะครับ กริยาต้องเติม s นะครับนะ กริยาเติม s he like นะครับ she like ชอบอะไรก็ว่าไป คุณครูยกตัวอย่างมาว่าชอบแมวนะครับ เมื่อแมวหลายตัวก็ใส่ s นะครับ ถ้าแมวตัวเดียวก็ตัด s ออกและใส่ a นะครับนะ นั่นคือหลักของภาษาอังกฤษ He or she doesn't like นะครับ เขาไม่ชอบนะครับ เห็นไหมครับ พอไม่ชอบสุนัขหนึ่งตัวก็ใส่ a dog นะครับนะ They นะครับ พวกเขาทั้งหลายนะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ like ชอบนะครับกริยาห้ามเติม s แล้วนะครับ ชอบอะไรนะครับนะชอบเพลงฟุตบอลนะครับ ชอบการเล่นฟุตบอลนะครับ They don't like นะครับ พวกเขาไม่ชอบไม่ชอบอะไรครับ ไม่ชอบเทนนิสเฉยๆก็ได้นะครับนะ ไม่จำเป็นต้องเขียนว่า playing tennis นะครับ They don't like cats อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือคำแปล ทีนี้จะแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะครับเผื่อลูกๆนักเรียนบางคนยังจับคู่ไม่ถูกนะครับ คือประธานในภาษาอังกฤษนั้นมีแค่ 7 ตัวเท่านั้นนะครับนะ ไม่ว่านักเรียนจะเห็นประธานเป็น our school the football teams นะครับ Jenny and Tom ประธานขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะถือว่าจัดอยู่ใน 7 อย่างนี้เท่านั้นนั่นก็คือ I we you they นะครับ I เป็นเอกพจน์บทที่ 3 นะครับ we you they เป็นพหูพจน์แต่ให้ใช้คู่กับ do he she it นะครับเขาเรียกว่าเอกพจน์บทที่ 3 นะครับนะ I เรียกว่าเอกพจน์บทที่ 1 นะครับ ใช้คู่กับ does ตรงจำให้ดีนะครับ อย่าจับคู่ผิดนะครับนะถ้านักเรียนจับคู่ผิดเนี่ยถือว่าหลักไวยากรณ์อ่อนมากๆนะครับ นี่สำหรับนักเรียนชั้นป .4 นะครับ โอเคไปต่อเรื่องการใช้ have got นะครับนะ have นะครับเป็น verb to have นะครับนะต้องตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้น ดังนั้น got ตัวนี้เป็นช่อง 3 นะครับนะให้แปลว่ามี และหลักการใช้ have got นะครับนะ have ต้องตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้น นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ตามด้วยกริยาช่อง 1 ช่อง 2 ไม่ได้เด็ดขาดนะครับนะ verb to have เนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ก็คือ he has got math นะครับ เขามีวิชาคณิตศาสตร์คำว่ามีนะที่นี่แปลว่าเขาเรียนก็ได้นะครับนะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าเป็นประโยคคำถามนะครับนะก็เอา have เอา has ขึ้นหน้านะครับ ตามด้วยประธาน Have you got any book นะครับ แปลว่าคุณมีหนังสือใช่หรือไม่เป็นประโยคคำถามนะครับนะตรงนี้ ถ้าใช่ก็ yes I have นะครับ หรือตอบเต็มๆว่า yes I have got some นะครับ some นะครับนะลักษณะการใช้ some แปลว่าบ้างนะครับ ใช้ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้ แล้วเป็นประโยคบอกเล่าเท่านั้นนะครับนะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ no I haven't got any นะครับ any ใช้ในประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับ ซึ่งแปลว่าบ้างเหมือนกัน และใช้ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาเน้นอีกนะครับว่าประธานทั้ง 7 นั้นนะครับ I we you they ใช้คู่กับ have นะครับ he she it ใช้คู่กับ has นะครับนะอย่าจับคู่ให้ผิดเด็ดขาดนะครับ ถ้านักเรียนจับคู่ผิดนี่ถือว่าหลักไวยากรณ์อ่อนนะครับนะนี่เห็นไหมครับ you ก็ต้องคู่กับ have นะครับ you นะครับคู่กับ have he เห็นไหมครับ ต้องคู่กับ has นะครับนะนี่คู่กับ has he คู่กับ have ไม่ได้นะครับนะผิดหลักไวยากรณ์โอเคนะครับ ไปต่อเรื่อง can นะครับ can นะครับนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าหนึ่งใน modal verb นะครับ modal verb แปลเป็นไทยแปลว่ากริยาช่วยชนิดหนึ่งนะครับนะ ดังนั้น I can see your car นะครับ ฉันสามารถเห็นรถของคุณนะครับ นี่คือคำแปลนะครับนี่คุณครูยกตัวอย่างนะครับนะ เพราะในหนังสือก็ไม่ได้เขียนให้ ถ้าเป็นประโยคคำถามนะครับ หรือเป็นประโยค imperative นะครับ เป็นประโยคขออนุญาตนะครับนะ Can you play football นะครับ คุณสามารถเล่นฟุตบอลได้ไหมนะครับนะ เป็นต้น ดังนั้นนะครับกฎก็คือว่านะครับ modal verb นะครับผม ซึ่งมีคำว่า can มี 13 ตัวนะ แต่คุณครูยกตัวอย่างให้ 8 ตัวนะครับนะ can could will would shall should may might นะครับ ซึ่งเป็นคู่กันนะครับ 8 ตัวนี้เขาเรียกว่า modal verb นะครับ หรือกริยาช่วย ดังนั้นทั้ง 8 ตัวนี้นะครับนะตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นคำว่ากริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นก็คือนี่นะครับคำว่า see นะครับนะเป็นกริยาช่องหนึ่งที่ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น หมายถึงห้ามเติม s นะครับ ห้ามเติม ing นะครับ ห้ามเติม ed นะครับลงไปนะครับนะถ้าคำกริยานั้นตามหลัง modal verb นะครับ เช่นคำว่า can เป็นต้น แล้วไม่เกี่ยวกับประธานด้วยนะครับนะไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์ หรือประธานเป็นพหูพจน์ไม่เกี่ยวแล้วนะครับนะ เมื่อมี modal verb เข้ามากริยาต้องเป็นช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างให้เห็นกันนะครับ เช่นประโยคนี้นะครับนะ he plays football นะครับ เป็นเหตุการณ์ ปกตินะครับ หมายถึงว่าเป็น present simple tense นะครับนะบอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วไปประธานเป็น he she it กริยาเติม s นะครับเขาเล่นฟุตบอล แต่เมื่อไรนะครับนะมี can เข้ามาเห็นไหมครับ มี can มี could มี will มี would มี shall มี should มี may มี might ตัวไหนก็แล้วแต่มาใส่ลงไปตรงนี้เป็น he can play ตัด s ออกนะครับ เพราะบอกว่าหลัง can นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับความแตกต่าง หรือนะครับไม่ใช่ he นะครับ he เป็นเอกพจน์เอา they มาก็แล้วแต่นะครับ หลัง can ก็ยังเป็น play ไม่ต้องเติม s นะครับ นะ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับนักเรียนจบหน้าที่ 64
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.